ข้าวนะครับ เราก็จะใช้ transform พัดหนึ่งของเรานะครับ อันนี้เราจะเร่งรากนะครับเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เราจะแช่ข้าวนะครับ เราจะเร่งรากนะครับ ด้วย transform พัดหนึ่งนะครับของเรานะก็ ตอนนี้เราแช่ไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็เอาขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วปรากฏว่าข้าวไม่งอกนะครับ2 วันแล้วนะครับ เราก็จะนะใช้นะครับผมนะฮะ ครับ5 ซีซีนะครับ5 ซีซี ผมแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ในน้ำประมาณ20 ลิตรนะครับ ใส่ไปแค่นี้นะครับผมของเราจะแตกตัวดีนะฮะสังเกตว่า ละลายดีนะในน้ำพอลงไปก็แตกตัวเลยครับ แตกตัวดีเลยครับ ไม่มีตกตะกอน แล้วเราก็ ลดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เราก็จะมาชมกันอีกครั้งนึงครับ ว่าเราเมื่อเราใส่พัดหนึ่งของเราไปแล้วนะครับ ข้าว ที่ไม่งอกนะครับจะงอกได้ดีไหมนะครับเย็นเราจะมาดูกันอีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้ก็อากาศกลางคืนมันหนาวนะครับ หนาวอากาศเย็นนะครับ ทำให้ ข้าวไม่งอกแล้วข้าวไม่งอก ถ้าเราหว่านไปอย่างนี้อย่างนี้ครับ ผม ข้าวเราจะไอ้นั่นหมดเลยครับ ผมเรียกว่าละเม็ดนะครับ คือไม่ขึ้นนะครับ หว่านทิ้งเลยนะครับหว่านเป็นข้าวนกเลยครับ ให้นกกินเปล่าๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องให้เห็นรากจริงๆนะครับ อีก5 ซีซีนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะ เก็บก่อนนะครับ โอเคครับ เพราะว่าเป็นกระสอบสุดท้ายแล้ว โอเคครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝานะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดกระสอบเก็บไว้นะครับแล้วเราก็อบให้ได้ร้อนอบให้ร้อนนะครับ เดี๋ยวมัดปากกระสอบเก็บไว้ก่อน ตากแดดไว้เดี๋ยวพอ บ่ายร้อนมากๆนะเราค่อยเอาน้ำมา เสร็จแล้ว มัดปากกระสอบอบไปแล้วก็ให้ตากแดดไว้สักพักนึงแต่ว่าบ่ายเราต้องเอาหานะมาคุมเรามีผ้าใบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผ้าใบมาคุมตอนบ่าย คือคุมไม่ให้ร้อนไม่ให้ร้อนมากแต่ให้มันอบเพื่อละอุเพื่อให้นั่นนะข้าวมันงอก เนี่ยมันคือเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้อย่างนี้หว่านไม่ได้ หว่านไปก็จะเป็น หว่านไปก็เป็นข้าวนกเลยดิ เลี้ยงอาหารนกพิราบอย่างเดียวเลย โอ้สงสัยเราต้องซื้อน้ำมาแล้วซะแล้วนะ ซื้อประทัดมาดิหว่าน
ใช้ลูกบอล
ใช้ลูกบอลเนี่ย
ลูกบอลก็มีขายเยอะแยะ
อืม
เราก็เอาผ้าเต็นท์มาคลุม กระสอบข้าว ของเราที่ทำการแช่แล้วเอาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอบเม็ดข้าวนะครับ เพื่อให้งอก
ไปดูกระสอบอื่นก่อนนะครับกระสอบนี้โอ้โห เหมือนกันครับผม นะงอก สวยมากครับงอกสวยมากครับ ครับผมใช้ได้แล้วครับงอกขนาดนี้สวยแล้วครับ งอกสวยมากครับ ดูกระสอบหนึ่งครับ ดูลองดูอีกกระสอบหนึ่ง นี่ครับ งอกสวยมากครับ รากถือว่าใช้ได้ครับวันนี้เราทำกับหวานแล้วนะครับ